มาดูทุ่งนา มาดูทุ่งนาแถว เชียงรายนะครับเนี่ย ทุ่งนานะ ทุ่งนาป่าเขาอะ ที่เชียงรายนะ เดี๋ยวเราจะไปดูรังนกกระจาบ ที่ต้นงิ้วอ่ะเดี๋ยว เราจะไปดูกันนะฮะเนี่ยทุ่งนาเนี่ยน้ำดี ทุ่งนาแถวนี้น้ำดีมากเลย เนี่ย นี่นะฮะ ที่นาเขาน้ำอุดมสมบูรณ์ดี นี่นะ ไอ้นู่นที่เขา ตัดหญ้าเนี่ยมันเป็นสับปะรดสวนสับปะรด สับปะรดภูแล เนี่ยบ้านคนอันนี้ทุ่งนา สวยนะทุ่งนาเนี่ยน้ำเขาดีด้วยเนี่ยน้ำดี มันเป็นน้ำฝายอ่ะ เป็นน้ำฝายนะฮะเนี่ย เป็นทุ่งนาป่าเขา เนี่ยต้นเนี่ยต้นงิ้วเนี่ยต้นงิ้วเนี่ยต้นงิ้วโบราณนะต้นงิ้วรุ่นเก่าแล้ว เป็นร้อยปีแล้วมั้งเนี่ย <coughs> เกิดมาก็เจอ <coughs> เกิดมาก็เจอเท่านั้นแหละเนี่ย ข้าวต้นนี้เริ่มออกรวงแล้วเนี่ย เนี่ยน้ำอ่ะ น้ำดีนะ เนี่ย น้ำดีด้วยนะเนี่ย เนี่ยข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะ เนี่ยข้าวเริ่มออกรวงแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ข้าวเริ่มออกรวงแล้ว นี่ ข้าวเริ่มออกรวงแล้วเนี่ยทุ่งนา ที่เชียงรายนะ เนี่ย เชียงรายประเทศไทยนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูต้นงิ้วเก่า ต้นงิ้วเป็นร้อยปี ว่าอะไรมันอาศัยอยู่บ้าง มีอะไรบ้างที่อาศัยอยู่ต้นงิ้วนั่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ผักนี่กินได้นะเนี่ยผักนี่กินได้เนี่ยเขากินเนี่ยกินใบไปกับส้มตำอะไรเนี่ย นี่ข้าวเริ่มออกรวงแล้วนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ไปดูต้นนั้นว่ามันมีอะไรอาศัยอยู่ ต้นเก่าแก่ ต้นงิ้วเก่าแก่ต้นงิ้วโบราณ ป่าเขา ทุ่งนา เดี๋ยวเราเดินไปดูกันอ้าวนี่อีก นี่ก็อีกต้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหม <laughs> นี่ เริ่มดอกแล้วเนี่ยเขาเอาไปกินกับส้มตำ เนี่ยกินกับส้มตำ อร่อย เดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นกัน ต้นงิ้ว โบราณต้นงิ้วเป็นร้อยปี นี่นะจะถึงแล้วเนี่ยอ๋อ <coughs> อ๋อนู่น รู้สึกว่าจะมี รังนกกระจาบนะ นี่ไง รังนกกระจาบอะ รังนกกระจาบ อ๋อ เอ๊ะไอ้นั่นมันคล้ายๆรังต่อนะ เหมือนรังต่อเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปดูใกล้ๆอีกหน่อยสิ แต่รังนกกระจาบนะมีอยู่แล้วเนี่ย รังนกกระจาบมีหลายรังด้วยนะ เป็นสิบๆอ่ะ เนี่ยต้นงิ้วยักษ์เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆต้นดูสิ อ๋อมันเป็นรังต่อนะฮะรังต่อหัวเสือรังใหญ่เบ้อเริ่มเลย อยู่กับนกกระจาบอยู่ด้วยกัน อ๋อนี่ นี่นะฮะ เป็นรังต่อหัวเสือ นี่นะฮะรังต่อหัวเสือเนี่ย กับรังนกกระจาบ ต้นนี้สูงนะฮะ สูงหลายเมตรนะฮะเนี่ยสูงประมาณ30 เมตรได้อะ ต้นงิ้ว ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากนะฮะต้นงิ้วเนี่ย โอ้ยอายุเป็น100 ปีแล้วมั้ง เกิดมาก็เจอนี่แหละ อ้าว นี่ รังนกกระจาบ มันร่วงมาเนี่ย นี่รังนกกระจาบนี่ร่วงมาเนี่ย เนี่ยเห็นไหม <laughs> มันทำดีด้วยเนี่ย รังเก่ามันไง อ๋อนี่รังตัวผู้ด้วยนะเนี่ยรังตัวผู้เนี่ย รังนกกระจาบตัวผู้เนี่ย เนี่ย มันร่วงมาเนี่ย อ๋อ นี่ไงเนี่ยโคนต้นงิ้วเนี่ย